ฮิวฮิว
หิว
มันมีข้างแต่ครับหนึ่งหนุนพ่อ
ก็หิวให้เขาปุ๊บเขาบอกว่าเอาแดงเลยแดงอะไรวะพี่คิดว่าแม่ไม่มีข้าง
ว้าแม่ไม่นิน
หลุดมาหลายรอบแล้วนะทั้งลบบัฟแล้ว
<laughs>
มาโอ้โหเชี่ย
เฮ้ยไอ้หนูไอ้หนู
แหลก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 
พนักงานพิมพ์มาเอาปั้นมา
พนักงานส่งพนักงานมา
ยากี่หัว
ตีเอาให้ครับ
กู
มันจะแตก
ตีกูจริง
5% 5%
มาตีแมง
แตก
ไปสาดตานฟ้าออกเข้าไป
ตายตาย42อย่างนี้
พนักงานมาทำงานใหญ่เลย
โอ้เหี้ย
แตกแตกตาย
ล้มหมดไอ้สัตว์ไป ไอ้เหี้ยแค่ตีไอ้กี่ไอ้
ผมเอง
โอ้โหหมอส้นตีน
นั่งขี้
ตายยากตายเย็นแท้แมง
แอะตายเลยกู
อ๋อเยอะมันให้กลวยทีดับเลย
เกิดมาก็ตายไอ้เหี้ย
เหี้ยมีแต่พิน
อ้าวเที่ยงแท้
เวนเนี่ย
ตีอะท้อนอีกแล้วไอ้สัตว์
โดงแบ่งกันไหม
โอ้โดนจิ้มหลังตายเลยเหี้ย
โอ้โหเฮียสะท้อน
ตายสัตว์โอ้
ล่าทอนล่าล่า
เอาวิ่งสาวเหลืองให้แล้ว สะท้อน
โอ้โหถอนไว้เหี้ย
ถอนอีกแล้วล่า
อ๋อ
ไม่ปล่อยกูเดินชิวในบ้านมาเลยวะ ไอเวนเหี้ย
เอาไอ้ดาบโน้นหนึ่งมันไม่ลงเหรอ
ล่าถอน
โนหนึ่งไงอ่ะ
มันว่างั้นนะ
โนหนึ่งอีกแล้ว
แม่ปาดไม่บ่าวไอ้สัตว์
ตายหาถอนอย่างเดียว
หนึ่ง
ไอ้เหี้ยปาดฟ้าไม่มา
มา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 
ไอ้เหี้ยไม่ถอนด้วย
ไอ้เหี้ย
อืม
แก้แล้วก็
ตายกูโดนตัวอื่นไอ้เหี้ย
สองตัวเนี่ยลุมกูสองตัวเนี่ย
โอ้ ทำไมมันสะท้อนดีจังวะ
เออ
พับปุ๊บพับปุ๊บพับ
เตะกวด
ถอนอีกแล้วไอ้เหี้ย
ใครที่ว่ากวนตีนบอกเลยกูก็กวนได้สุดมัน ไงไงสัตว์ไงพ่อไง ฟังเสียงกูไว้นะในคลิปอะ
หอยผายเหี้ยไม่มีใครให้ตีเลยสัตว์
อืมไม่มี
ไอ้เหี้ย
ฟังเสียงกูไว้ในคลิปนะไอ้สัตว์เวลามึงมาดูอะไงไงไงพ่อไง
ลูกกาไม่ได้อัด
14,000ไป
อัดวะเนี่ย
อัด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  เต็มเต็ม
เหี้ยไงไงไม่ไงล่ะไงไงสัตว์ 35,000
เอ้า ท้อนตายอีกแล้วกู แดงหมด
เด็ เด็เด็ ลุมกูนี่แก สัตว์ขนาดลุมกูเนี่ยสองตัวเนี่ย
อืมจริง
โอ้เจดีมดี50,000
นี่ตายหมดอ่ะ
100 ซีซี เกือบเกือบ
เอายืนทำพี่อะไรอะ
ยืนเงาเงา
แม่ง
อืม
บึ้ม
มาแล้วมาแล้วแล้ว
ก็เออ มันนี้แล้วมันนั่งขี้แล้ว โอ้โหโจไปเลย
นี่ไง
เข้าไปแล้ว
เดี๋ยวไปเองเดี๋ยวตามเองเดี๋ยวตามเองเดี๋ยวตามเอง
โอ้โห เหี้ยผิด โดนพิษตาย
ว่าผิดมันกดแน่นกันเนาะเนี่ยข้าวลิงเนี่ย
อืม
จอน
โอ้โหสะท้อน
<laughs> พี่จอนซารี่
ที่
ตาม
ตาม
วิ่งผ่านไตคู่
แต่
ตามไปติด
วิ่งผ่านไตคู่
ไม่น่า
ตื่นนอนตื่นที่อะไรนอน ตื่นนอนตื่นสายแค่แล้วเยอะแยะไปหมดเลย
กูอย่าสะท้อนนะอย่าสะท้อนนะ
อ้าวไอ้สัตว์
แตกไป
พี่โจโดนคนเดียวอ่ะ
35,000ไอ้สัตว์
เออ ปั๊มมันหลุดวะ
อย่าสะท้อน ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งโอ้โห
โอ้โห หมอ มาสีแมงเลยมาหมอ เกลียดเกลียดตีมึงขึ้นหลบหลีกเดี๋ยวมึงขึ้นวงกลม ตายยากไปไอ้นุยแปลงไอ้สัตว์หมอ
อือหือ
เหี้ย
อือหือ
แต่นอนในบ้านเดี๋ยวเคลียร์ให้
เรียบร้อย
โซน70,000
จะบอกนะมันมีแต่ผิดจริงๆเลยอะ
มีจริง
ใช่
กินหมัด
ไอ้เหี้ยออกมาแต่พีนหมัดอยู่ในบ้านกระบี่ก็อยู่ในบ้าน
จะผิด
นับวันยิ่งโบยิ่งโบ
อืม
เออ30,000
ก็ วิ่งไปไหน
โอ้โห
วิ่งไปไหนเวเอาขึ้นวงกลมอีกอ่ะ
สัตว์เลย
เป็นแมวอย่างว่าหมอนี่คือ
ยากิยากิ
เอ้ย
โอ้ย
เนี่ยธนูบนดักลอยยิงอยู่บ้านไอ้ยายสัตว์ พีทมันวิ่งเข้ามา
ไม่อยากกินมาเลย
เฮ้ย
ที่อะไรมึงสัตว์ตายสองตายสามตัว
ถามว่า
หมดไหมบ้านอ่ะ
แล้วบด
หมดบ้านมันเนี่ยหมดเลยเลี้ยง
บ้านมันก็หมด รออยู่เนี่ยไอ้โด่งไอ้สัตว์
นี่ไงไหวแล้ว
ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งแล้ว
ได้ครับ ได้ครับ
เหี้ย
ตี
บัตรหลุดอีก
บอกโพมันรอตีจับ
มาละมาละมาละ
นี่ไงพี่
กูไม่เกี่ยวไอ้สัตว์เลือดกูยังไม่ลดเลยโด่งคุย
ผมได้แค่แดนดาบผมตายแล้วอ่ะ <laughs>
เฮียสะท้อนโคตรดีอะ
ที่อะไรเนี่ย เออ
มันตีใครกัน
หมอเลยครับหมอเลยครับ
เฮียกินเองตีหมอโพไซดอนไม่ตาย
โอ้โห
เรียบร้อยยืนซื่อๆก็ตาย
แก้ให้หมอก็ได้เอา เฮียหมอไม่ตาย
โอ้โหเรียบร้อย โดนสะท้อน ตายหา
อุ้ยหมากลางเยอะกลางเยอะ
แดงแป๊บหนึ่งครับ
อ่ะ
อื้อหือสะท้อน
ผมพิษสี่ตัวก็สะท้อนสี่ตัวพร้อมกันไอ้เหี้ย ตายตายดีกว่าทางนี้ ยายา
แต้มสูสีแล้วเรียกนะดูหนังแป๊บ
เอาเรื่องว่ะดูหนังเลย
กูก็ปิดเกมเลยก็ได้มั้งนี้อ่ะ
อย่างเอา
คงน่าจะสูสียากไอ้สัตว์ กล้าแข็งใจไว้
ไม่แข็งแข็งไม่ไหว สะท้อน
คุยยากิ
เอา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  เอา
อันนี้ จะหนีไปไหนสัตว์
ร้อนเลยสัตว์
ติดแต่ปัน
โอ้ย มาเถอะ
ผมว่า
10ตัวก็มาเถอะ
ยิ่งพิษแม่งยิ่งถอนว่ะ ไม่พิษแม่งละ
คุยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์นรก
ต้องจิ้มเลย
อืม
สวยจัด
ตายไหมไอ้เหี้ย แมง ไปไหนตัวนึงวะ
อืม อืมผมไม่ผิดแล้ว
ชั่วไรโด่ง
นี่เขาหาอะไรกันหาเสริมดีอ่ะเนี่ย ราคามันดีจังวะ
โดนแก้แล้วได้ทีเดียว
อืม
แย่ โดนตีฟรี
เออ อ๋อ
เอ้ยแต้งเอ้ยแต้งแต้งแล้ว
มาหมดเลย
ชื่อ
ไอ้เหี้ยนิดไม้สัตว์
30,000แตก
โง่
นินก็โดน 33,000
โง่
เพื่อ
นินก็โดน
ถอน
นินก็โดน33,000นี่ เดบีกิฟมา โอ้ยเจอก็เตะหน้าหักไอ้สัตว์
ดูแม่งเอาผิดมาสี
เอ้า
ดูมัน
ยิงออกไปแล้วทำไมเพิ่งจะมาสะ
ใช่ผมเห็นอยู่เมื่อกี้ damage ออกไป40,000
โอ้ย35,000
เอ้า
ลงแข็งใจไว้กำลังไป
สองรอบแล้ว
คิดให้แล้ว
เว้ยมีใครให้ตีเลยสัตว์
หน้าแตกสัตว์หน้าแตก
หมด
พยาเข้าไปคุยอะไรสัตว์
นี่เกิดไปแล้วเกิดไปแล้วมาดิมาดิ
ถอน
ถอนเลยเหี้ย ดูอ่ะรออยู่บ้านเราอ่ะมึงได้ตีแน่พิน
เดี๋ยวจะตีพิน
มันไม่มีใครให้ตีไอ้สัตว์
นี่ไงมัน
มีหมัดกันนี้น่ะมึงจะเอาอะไรอ่ะ
เอาหมัดดีกว่าช่วงนี้อยากแดกหมัดว่ะ
ได้อีกแล้ว
เฮีย
บึ้ม
มีวอคุยอะไรเนี่ย
สถาปนาว่าตัวเองโหดที่สุดในรอบ 2-3 ปีที่ผ่านมา
สุดท้าย
นี่มันลุมกูหน่อยดิมา
กลัวอะไรหมัดไอ้เหี้ยมึงมันหมัดของไอ้สัตว์
แตก
ตีซัวล็อกไอ้เหี้ย
เอาจันอย่างยังเล่นอยู่เนี่ย
แต่ลงเซียน5ครับ
อยู่เซียน5นะ
เอาแล้วมิโกะมาแล้วนี่
มิโกะอยู่
แล้วมิโกะมาจากไหนวะ นั่นน่ะขยันล็อกซะด้วยของแจ็คไอ้เหี้ย
เอาแตกเหี้ย
ควายที่ผายยัดแม่มาถึง มาล็อกโน
โอ๊ย อย่าฆ่าฉัน
ไม่มีใครส่งคู่มือให้เลย
โอ้โหในบ้านก็เต็ม
พินไปอยู่ไหนหมดอะ
กระโปรง
เด็ดนอกกัน
ปานฟ้าออกก็เรียบร้อยไอ้เหี้ยตอนไปดิ
ถอยทับ
เรียบร้อยกูใจ
ไม่ตัวนี้
มึงทำอะไรกูเนี่ยไอ้สัตว์ทำอะไรกู
โอ้ยเหี้ย
เนี่ยถ้ามันไม่เดินมันก็ไม่สะท้อนนะมันก็หลบอยู่แกถ้ามันไม่ skill ใช่ไหม
ใช่
ทำอะไรกูเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยโดนกระท้อนหน้าระเบิดไอ้กู
โอ้โหเหี้ย
ไปหมด
วิ่งเข้ามาทำไมสัตว์ วิ่งเข้ามาทำไม
ดูดิสะท้อนกันบุบบับบุบบับบุบบับ
ไอ้คือผู้โชคดีไว้เหี้ยสี่ตัวไหม
เออผมและผมมาเป็นหนึ่งในนั้นแล้วแหละ
เหี้ย
โดนด้วย
เออท้อนไอ้สัตว์
เห็นแม่พาจอนนี่กูเล่นยากเลยสัส
เอื้อ
ใช่ปะ
ตาย
แต่
เอาจอนนี่กูทำงานลำบากเลย
แต่เอ๊ะยังไงยังไงพี่มือ
หมัดจ๋ามานี่เลยหมัดอะไปสัตว์
ไอ้หมัดยังไง
เชื่อไหมเดี๋ยว
โดนจิ้ม
ปั้นยังไม่แตกหรอกเดี๋ยวตายก่อนคอยดูนะ ปั้นอย่างเดียวเลยปั้นยังไม่แตก
แข่งมาแล้ว
คอยดูนะ นี่นะนี่เงี้ยไอ้รอบนี้รอดว่ะ
ไป50,000สวยก๊อต
วะ
แทกหน้า
มันเอาหมอออกมาหิวข้างนอกว่ะ
นี่ไงแตกไอ้สัตว์แตก
พี่น้อย
โดนผิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาโอ้โห
ไม่แก้แล้วพี่อะไรกัน
คือไม่ตายหรอก
เหยื่อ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 ฟืบ แตก
ขอกต่อกระบะไปไหนแล้วบัตรไอ้สัตว์ สภาพนี้ไอ้เหี้ยแปลงน่าจะเล่นนี่เนาะแตกมั้งเนี่ยไอ้สัตว์เลี้ยงส้นตีนเหี้ยเกิดแต่ในบ้านเนี่ย โอ้ยเป็นได้แค่เด็กก่อบอไอ้สัตว์
โอ้ย
พี่อย่าว่าน้องได้เปล่าสงสารว่ะ
มึงไม่มีทางเล่นนินได้หรอกไอ้ควายเด็กก่อบอเอ้ย
สำนึกไม่ทันแล้วมั้ง
ลูกแก้วก็หมดอีกไอ้ควายเอ้ย
โอ้แย่เลยนะไม่มีเสียงนี้
แต่เซตมันอยู่พินผมตื่นแล้วนะ
ตื่นแล้ว
เซตใครอะ
เซตได้แปลงอะ
เดี๋ยวก็ตื่นแล้วเดี๋ยวก็ตื่นสาย
ประดับด้วย
เดี๋ยวก็เพิ่งตื่น
ปิดแล้วปิดแล้ว
ไม่ไงตื่นแล้วตื่นสายตื่นอีกไม่ตื่นอยู่บ้าน
แล้วก็นอนต่อไอ้สัตว์ เอานั่งขี้ไอ้เย็ดมาสะท้อนเลยนะ
กูชอบจริง
หมอหลบ
ผมโหดที่สุดในรอบ2 ปีอ่ะจ๊ะ
อะยังตายอีกเหรอ
เพื่อตอน
ดูดิ ดูหน้าจอสะท้อนกันรัวๆ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไม่มีอะไรทำหรอ
แค่นี้นั่งอย่างเงี้ยนั่งทำอะไรวะ
ก้างไม่ตีบ้านใหญ่วะ ได้ไม่ต้องเดินบ่อยๆตีบ้านเล็กอะ
วางจัดเอาตาย
จะจบอยู่แล้ว
จบแล้ว
เออ
ไม่พอมือเลย
นี่
อะไรวะเนี่ย